ไกลไป
ไม่เอาไม่เอาลง
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
โอ้
พอแล้ว
มันโดนกันแล้วอ่ะเพื่อน
โดนแล้ว
โดดแล้วไม่รู้เพื่อนมากูลงเลย
ทำเป็นงองแงงงะไว้ได้แต่กูว่า
เอ๋
เราอย่างนี้สิ
มีคนป่าวะไม่มีได้ลงนู่นเลย ไม่มีคน ลงนู่นเลย
ไปแล้วจ้า
อะไรอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเฮ้ยตรงนี้มีคนสองคน
ตีหนึ่ง
เมียว
สามสี่
มีป่ะ
ไอ้ควาย
หัน หันยังไวเลยมาสอง เหี้ยมาสองก็จะไปกับกูไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปคนเดียว เหี้ย หันกับกูพร้อมกันเลยไอ้เหี้ย
อย่างเงี้ยไม่กลัวมัน
เหี้ยปล่อยสตูไว้ข้างหลังอีกแล้วกู
ตายที่แล้วกูตายอย่างนี้แหละ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ยตามตรงไหนวะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นี่นี่บ้านไปยังไง
สวยงามเพื่อน
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมา
ขึ้นที่สูงด้วยครับ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
หลังหลังเก็บไว้หน่อย ตัว
มีว่า
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นนี่ไป
ไม่หกก็ ไม่เนี่ยก็กู
เปลี่ยน
ไปแล้ว
เฮ้ยแบงค์ไอ้เหี้ยมึงเพื่อนเหรอวะฮะ
เฮ้ยใครวะ
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ ก็กู
เกาะแม่มึงอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวให้ตายด้วยมึงอะ
อยู่ลงไม้วะทั้งนั้น
นั่นมันลงไม้
ปล่อยเลยไปยิงข้างหลังด้วยแล้ว
ข้างหลังมีจะเก็บข้างหลังก่อนเปล่า
ไปดิไป
ไปไปข้างหลังสองตัว
สองตัว
เฮ้ยเจอเจอข้างล่างข้างล่าง
มืออะไรวะ
ไม่ใช่วะ อ๋อเห็นแล้ว
มานอนมานอนมานอน
หมด หมดหมดหมด
เออ
อีกมีอีกมีอีก
บอทบอทบอท
บัดบัด โอ้ยยังปล่อยบัดกูยิงกูโอ้โห
จะตายไปเลยมึงไงเหี้ยอะไรค่า ไม่มีปืนแล้ว
เฮ้ยขับรถหนีขับรถหนี
ขับรถ
จอดแน่จอด
มันจะจอดเหรอ
จอดแน่
ไอ้เหี้ยยิงสี่ยิงสี่คนเลยเหรอ
จอดเว้ย
แล้วล่ะ
เลี้ยวมาเลี้ยวมาแล้ว
สู้ๆทุกคนสู้ๆ
ไม่ไปเว้ยไม่เบรกเว้ยมันกลัวนี่หว่า
ขอหากล้องก่อน
โอ้ สี่หนึ่งเหรอเพื่อน
อยู่อ่ะ
เป็นผมผมก็วิ่ง
ใจ
จะเอ๋ต้อง
บักกี้
เคลียร์บ้านนี้ก่อนวะ
มันจะ
ไม่
บ้านเนี้ย
เข้าคนในพาไดเหรอ
น่าจะมี
เคลียร์กันวะ
น่าจะมีเพื่อน เจอแล้วเจอแล้ว
สวย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเบอร์หนึ่ง
อะไรตกใจอะไร
หลอนมันเลย
ไอ้เหี้ย
เก็บของ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
อันนี้
แล้วมันยิงอยู่นี่
เฮ้ย
เอ้ยคุณหก
ก็
ยอด
ขอได้ปะ
ก็สามก็สาม
ขอได้ปะ
มีคูณอะไรห้า
ศูนย์สอง
โอ้โห คูณสี่ก็ยังหาคูณสี่มา
ได้เหรอวะ
ไม่เป็นไร
คุณฝั่งกูคุณหก ต่างวงอะไรเหี้ย
ไปไปไกลกูเลยไม่อยากอยู่กับมึง
ไปหาใหม่เลยในที่เพื่อนเยอะแยะ
กูอยากอยู่กับมึงจังเลยแบงค์
เพื่อนตายได้เก็บแล้ว
เฮ้ย
ไปหาใหม่เออ
มึง
แบงค์เสียงรถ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 
ถึงรถว่ะ
เสียงรถข้างหน้าเสียงรถข้างหน้า แบงค์ข้างบนเขาเจอเจอ
เจอแล้ว
เอาเข้าไปเข้าไปเลย อ่ะเข้าไปละ
เอ้ยสวยสวย
สวย โอ้โหดเกินน้อง
จะโดนเลาะแน่เลยไม่ค่อยชอบเลยหลังเข่าอ่ะ
เฮ้ย
ให้คนเฝ้าคนหนึ่งเลย
โคตรกลัว
เบอร์สอง เบอร์สองมาที่ทางเกี่ยวแล้วยังไงก็ได้อยู่
ดูหลังคนหนึ่งดิใครก็ได้
เสียวแล้วดิ
เบอร์สองดูอยู่
เออล้วง อยู่บนโน้ตเลยคนหนึ่ง
มันโดมันน่ากลัวใช่ไหมแบงค์
อยู่ตัวเดียวหงายท้องแน่เลย
มึงไงไหมไปดู
คุยกูไปดูด้วยนะ
เองแหละ
ไปเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เออเว้ยไปดูให้ ไว้ใจได้ ข้างหลังไม่มีคนนะ
มันเจอเขาข้างหลังอ่ะดิเพื่อน
ข้างหลังไม่มีคนนะ
เดี๋ยวดูในดูในแคมป์ให้
หน้าแคมป์อยู่เพื่อน
มันสูงไปก็อันตรายกูอีกไอ้เหี้ยกูไปอยู่อะ
ดูข้างดีกว่าไหม
เออแถวตีนเขาอะน่ากลัว
เออเออมุมนี้เหรอมุมนี้
ฝั่งนี้มาหนึ่ง
ฮะ
ไหวปะไหวปะเดี๋ยวไปช่วย
ผมผมมัน
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยสามตัวสามตัวมาแล้วมาแล้วช่วยสามตัว
โอ้โหเหี้ยกูโคตรไกลเลย
วิ่งวิ่งวิ่งทุกคนวิ่งทุกคนวิ่งทุกคนวิ่งสวยหนึ่งเหลือสอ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 ง
อุ้ยสวย
เฮ้ยเราขี่รถขึ้นมาเหรอ
สี่ตัว เก็บไปหนึ่งแล้ว
ไม่มีทางคือ
ไหนวะ
ไม่อีกไม่อีกในกระต๊อบในกระต๊อบ
รถ เอาไหนวะ
จุดจุดมาส้มเหรอ
ไอ้ที่นี่แม่งตัวเปล่าขับรถ
อุ้ย
เหี้ยแตกเลยครับ
อ้าว ชุบดิชุบได้ปะ
ได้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 
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
คาลงมาคาลงมา โดนหัวเลยนะ
มันสามตัวนะสามตัวสี่ตัวเลยนะ
เอาเพื่อนตายเดี๋ยวกูไม่เห็น
ไปไปยิงไปยิงไป
โทษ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  โทษโทษ
อุ้ย เจองานงอกแล้วล่ะ
คุมเข่าไว้คุมเข่าไว้อย่าให้มันได้
เจอเจอเจอข้างหน้าข้างหน้า
ลองดันขึ้น
ระวังดันขึ้นซ้ายนะ
เออเช็คอยู่
เออเออดูให้อยู่ดูให้อยู่
ดูได้ ขึ้นยากว่ะ
เอ้าสวย สวยงามเลย เฮ้ยไกลไกลไกลใช่ปะไกลไกลไกล เห็นไกลปะต้นไม้ เห็นปะต้นศพสองคนเห็นปะมีต้นไม้คนหนึ่งนะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
แบงค์เห็นปะ
เห็นแล้ว
เนี่ยต้นศพอ่ะ
แคมป์มาอีกสองตัว
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ยังไงมันก็ต้องออกมา มันออกมายังอะยังยังใช่ไหม แบงค์มึงอะต้องยิงให้ได้มุมมึงอะมันไม่เห็นมึง
เล่นยาก ไอ้มันต้องตายถ้ามันไม่มีสโมก
ไปไหนไหน
เออไม่กูตกเขา
โดดลงไปทำไม
ไหนไหนชุบให้ชุบให้ชุบให้
เหี้ยเกินไอ้เหี้ย
ชุบให้ชุบให้
เหี้ยเกิน เอาให้ได้ให้ได้ตัวเดียวตัวเดียว มึงหินข้างหน้าเปล่าเช็คให้ดีหินข้างหน้านู่นอะหินใหญ่ๆอะอะไรก้อนอะ ไม่มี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 
อยู่ข้างล่างแหละเอ้ย ไม่ใช่
โอ้
กลางบ้าน
โอ้ย
ที่เดิมเลยเหี้ย เออมันมีตัวที่อยู่อีกตัวนึงด้วยว่ะกูลืมไป
อยู่ได้ไงวะ
มัน
ตรงไหน
ต้องช่วยต้องช่วย
มันเดินลงข้างล่างมันขึ้นมาแบงค์
หลังกระต๊อบอะหลัง
เออโดน
โอ้โห
สวย
เรียบร้อยโดนระเบิดด้วย
สวยงามเกมนี้ เด็กกีฬา
ไม่ตายหรอก
<laughs> ไม่ตายเอาตะไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ตายแค่ล้ม
เอาตะส่ง